สวัสดีค่ะ คุณแม่พาแชร์วันนี้พาเข้าครัวมาทำผัดขี้เมาไก่มะเขือยาวนะคะมะเขือยาวของแม่นะคะ ก็จะใช้มะเขือยาวม่วงนะคะ มีวิธีทำไม่ให้มะเขือ ดำหรือค้ำนะคะ ก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็นำน้ำส้มสายชูใส่ลงไป1ช้อนชานะคะ แล้วก็นำมะเขือยาวลงลวกประมาณ1นาทีค่ะ ก็จะได้มะเขือยาวอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาเราผัดเสร็จก็จะไม่ดำค้ำสีไม่สวยนะคะ แต่ของแม่สูตรของแม่พอเวลาเราผัดเสร็จสีจะสวย แล้วมะเขือก็จะไม่ดำค้ำนะคะ ก็จะมีใบโหระพา มีพริก แล้วก็จะมีกระเทียม แล้วก็จะมีพริกขี้หนูนะคะ ไก่แม่ก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ พอคำตามที่เราต้องการ ใครจะใช้ไม่ใช้เป็นไก่ก็จะใช้เป็นหมูก็ได้นะคะ ไม่ผิดแปลก นี่ก็จะเป็นน้ำซอสนะคะ ที่แม่ปรุงรวมกันก็จะมีเต้าเจี้ยวนะคะ มีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อน โทษทีค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ มีน้ำตาล1ช้อนชานะคะ แล้วก็จะมี ซีอิ๊ว1ช้อนโต๊ะค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนผัดมะเขือยาวก็จะไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ออกมาก็จะอร่อย ใครจะเป็นมะเขือยาวสีเขียวก็ได้นะคะ แม่ใช้น้ำมันหมูค่ะ การที่เราลวกมะเขือยาวก่อนนะคะ สัก1นาทีเพื่อไม่ให้มะเขือเวลาผัดมะเขือยาวของเราก็จะได้สุกสม่ำเสมอ และเป็นการที่ไม่ทำให้มะเขือยาว ดำคล้ำด้วยค่ะ พอกระทะร้อนนะคะ เรานำกระเทียมกับพริกลงผัด พอได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ เราก็ นำไก่ลงผัดเลยค่ะ พอไก่ของเราสุกนะคะ เรานำมะเขือยาว ที่เราเตรียมไว้ลงเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มะเขือก็ยังเขียว โทษทีค่ะ ก็ยังเป็นสีม่วงอยู่น่าทาน แล้วก็ ผิวข้างในก็จะไม่มีสีดำ ไม่ดำคล้ำนะคะ ใส่พริกค่ะ เรามาชิมรสเลยนะคะ ว่าได้อย่างที่เราต้องการหรือยัง อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำเพราะเขาแห้งนิดนึงนะคะ เติมใบโหระพาเลยค่ะ น่าทานไหมคะ เป็นอันเสร็จนะคะ เราก็ตักใส่จานเลยค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงน่าทานไหมคะ มะเขือไก่ผัดขี้เมามะเขือยาวนะคะ ถ้าชอบเทปนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ มะเขือของเราก็ข้างในก็ยังเป็นสีขาวน่าทานสดอยู่นะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ถ้าชอบเทปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามว่าครั้งต่อไปคุณแม่พาแชร์ จะพาเข้าครัวทำเมนูอะไรอะไรนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูที่อร่อยๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ